ชาวลัคนามังกรในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายน การงานของคุณช่วงนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอีกไม่นานนี้นะคะ ขอแค่คุณมีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าสิ่งดีๆและความสำเร็จกำลังมาหาคุณแค่นั้นทำให้เต็มที่ค่ะ สิ่งอะไรที่คุณทำอยู่ทำไปเลยเต็มที่คิดว่าดีทำต่อไปแค่นั้นความสำเร็จอยู่ในมือคุณนะคะ การเงินนะคะ คุณอาจจะมีรายได้เข้ามานะคะ ทำให้คุณบริหารได้อยู่ แต่มันจะมีรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายข้อที่ 1 2 มันจะมีรายจ่ายที่คุณไม่ทันตั้งตัวได้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวคือการวางแผนการเงินให้ดี เพราะว่า เงินมันกำลังหมุนไปหมุนมาทำให้มัน balance ทำให้มันดีที่สุดแค่นั้น แล้ว คุณจะไม่ติดขัดเรื่องการเงินนะคะ ความรักนะคะ คุณกับคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรืออะไร จุกจิกก็ตามนะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือคุณทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่ดีนะคะ สิ่งเดียวคือเราถนอมน้ำใจกันเยอะๆค่ะ มันจะทำให้เรา การพูดการคุยมันจะทำให้เราระมัดระวังในการคุยกันมากขึ้น และหากใครอยากสอบถามเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ บียันตรามีคำตอบให้ค่ะ